นี่มาดู วิชชิ่งทรีรีสอร์ทนะครับ วิชชิ่งทรีรีสอร์ท ต้นไม้สวยงาม เดินตากแดด <coughs> ไปทางไหนเนาะ เล่นสระน้ำเพลินไฟมาด <coughs> ปลูกต้นไม้ไว้สวยงามครับ ตรงนี้มาดูนะครับ วันนี้มาติดผ้าม่านที่นี่ <coughs> รีสอร์ท อยู่ท่าพระ วิชชิ่งทรีรีสอร์ทท่าพระ ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ เอาห้องนี้เหรอ โอ้ลูกอะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> ลูกอะไรเนี่ยต้อย ส้มโอเหรอ
เขามาซ่อมแอร์ให้ที่ว่ามันไม่เย็นทีนี้เขาซ่อมเสร็จแล้วมาเช็คให้พี่หน่อยว่าโอเคไหม
ให้ยกเครื่องมือมา
ได้ได้อาจารย์ถ่ายให้ผมหน่อย ผมจะยกของ กำลังถ่ายอยู่แล้วเนี่ย เอาอะไรบ้าง
นั่นแหละเหลืออันเดียว
เอาแล้วผ้าอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ผ้า
เอาลงไปหมดแล้ว
รางหล่นกลางทางเหรอ
ข้างใน เขา ถามอยู่ว่าต้องเจาะไหมหนูไม่รู้
เยอะ ไม่เหลือเหรอ
เนี่ยเขามาดูให้อยู่ อ๋อเราต้องถอดรองเท้าเหรอ
ติดทางไหนครับ
อ๋อ ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ได้ครับได้ โอ้นี่ไงเขาตีสามตีกอล์ฟอยู่ในนี้นะ ผมนึกว่าสนามใหญ่
อันนี้มันกี่เมตร
สามเมตรกว่ามั้งไม่รู้ครับต้องแกะดู เขามีอะไรรองไหมล่ะฝุ่นมันจะลงที่หญ้าเลยอันนี้ใช่ไหม
ผ้าใช่ผ้านี้
อ๋ออันนี้ผมลองนะ โอเคเลย
มันมันยาวไปนู่น
ติด แค่สองอันนี้ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ที่เขาวัดเขามาวัดตรงนี้
ตรงนี้กับตรงนี้แค่นั้นแหละ
อ่ะปิดไหม
สุดไปไหนเป็นไงบ้าง
ปิดซะ
แล้ว
ทำฉากแล้ว
เป็นผ้าม่าน อาจารย์มีคัตเตอร์ไหม
มี
นี่ แกะอย่าให้โดนของข้างในแล้วกันใต้มาแกะอันนี้มา ให้ยืม ถอดเกือบ
เดี๋ยวพาไปต่อก็กินมาอยู่แป๊บนึงเข้าไป ครับ
นี่เป็นสนามกอล์ฟ นี่ไงมีหลุมด้วย อาจารย์
อืม
นี่หลุม <laughs> หลุมกอล์ฟ เออทำดีนะอันนี้หญ้าเทียมเนี่ย
อืม
โอ้เขาเล่นสีสวยงาม
เขาตีใส่จอ
นี่ครับผม หืม
ไหนเขาตีใส่จอ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นสนาม